เมนูอะไร
ต้มยำหัวปลา
ต้มยำหัวปลาช่อนนะ
หัวปลาช่อนตากแห้ง
นี่เขาให้มา ถุงใหญ่อยู่นะ หน้าตามันนี่ ใส่สักกี่หัวดีคุณยาย เยอะอยู่นะ
สามหัวก็พอ หัวมันก็เหลือไว้กินวันหลังได้ มันอยู่ได้นาน
ประมาณกี่วันนาน
นานอยู่เป็นเดือนก็อยู่ได้
อ๋อ แต่เราต้องมัดไว้อย่างนี้ใช่ไหม
แต่ตากแห้ง
แต่เราต้องคอยมาหมั่นตากอะ ไม่ต้องใส่ไปอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็แช่น้ำ
แช่นานไหม
เราได้ทำ
เอาไว้แช่น้ำก่อน
เออ
สักพักหนึ่ง
เออ
ให้มันนิ่มๆใช่ไหม
เออ มันนิ่มกว่าจะต้ม
อ๋อ
เดี๋ยวไปหาใบมะขามไว้
นี่ครับคุณยายไปหาใบมะขามอ่อนมาแล้ว
วางไว้เลย
หลังจากหายไปสักพักหนึ่งนะ แช่นานแล้วจนมันเริ่มนิ่มแล้ว สักประมาณชั่วโมงได้นะคุณยาย อันนี้คุณยายสับแล้ว
ขวางให้มันเกะกะหม้อ
ถ้ามันใหญ่มันใส่ยากใช่ไหม
เนี่ยมันคำเดี๋ยวหม้อ ไอ้หม้อมันเล็ก
อ๋อ เล็กใหญ่ มันจะมีเนื้อไหมเนี่ยคุณยาย
ไม่มีหรอก
เอาไว้ซดน้ำเหรอ แล้วเราใส่อย่างอื่นเพิ่มได้ไหม
เนื้อมันอยู่ที่แก้มนิดเดียวเนี่ย
เราใส่อย่างอื่นเพิ่มได้ไหม มันเข้าไหม ใส่เนื้อมันอย่างเงี้ยได้ปะ
มีหรอก
ไม่เข้า
ถ้ามันไม่มีมันก็ต้องอยู่อย่างนั้นสิ
ไม่ ถ้าเรามีเราใส่เนื้อปลาเพิ่มไปได้ไหม
ไม่ได้ ถ้าเป็นปลาเค็มด้วยกันได้
อ๋อ
ถ้าเป็นปลาสดก็ไม่ได้
มันไม่เข้ากันนะ หอมสองหัว ยายปอกก่อน ทุบเลย <laughs> ไม่ต้องมีน้ำสต๊อกเหรอคุณยาย
ไม่ไปเอาให้ไหน
เอาแล้วตอนนี้
ปิดแล้วก็รอน้ำเดือดก็ใส่ปลาใส่เลย
ตอนนี้นะครับ คุณยายก็ทำการใส่เครื่องต้มยำนะครับ
ใส่
ต้มโค้งก็ทำอย่างนี้เหรอคุณยาย
อืมเออแบบนี้แหละ
เขาไม่เรียกต้มโค้งเหรอ
เออมันแซมก็คงโคง
อืม แล้วหัวปลาอย่างอื่นเราต้มได้ไหม
เดี๋ยวมันไม่อร่อยมันหัวปลา
เหรอ
มันเน้นข้าว ข้าวปลาอย่างนี้มันไม่ข้าว
อ๋อ แล้วเวลาเราต้มสดเราใช้อย่างนี้ได้ไหม
เดี๋ยวก็ใช่ยังไง
เหรอ กลิ่นหอมนี่ฮะ แต่ตัวนี้คนได้ไม่คาวไม่อะไรนะ
อืม ใส่ไปเลยก็ได้นี่
แต่เนื้อมันน้อย เอาใส่ซดน้ำแก้มเหรอ ใส่ใบมะขามลงไปแล้ว อันนี้ก็เคยกินตอนเด็กๆอะ
เออก็ใช่แต่ก่อนก็ทำอยู่เรื่อย
นานมากแล้ว แต่ช่วงหลังคุณยายไม่ได้ทำแล้ว หาวัตถุดิบไม่ได้นะ
ก็เดี๋ยวไว้นมเองเดี๋ยวมองมากเลย
ต้มนานนะคุณยาย
อืมนานๆหน่อยนะให้มัน
เนี่ยเหรอ
หอมนะมันก็กลิ่นหอมนะ
หัวมันใหญ่มันเลยต้องใช้หม้อแบบใหญ่ๆนะถ้าเราต้มเยอะๆเราใส่พวกเนื้อปลาตากแห้งก็ได้เลยนะคงเข้ากันอยู่นะ
อืมได้ อืม
ถ้าเราต้องการเนื้อมัน เนื้อแบบปลาช่อนตากแห้งเนี่ยเข้าไหม
อืมมันก็ดีขึ้นมันมี
อ๋อ สำหรับใครที่อยากทำนะ แต่รสชาติอร่อยอยู่
เออตรงกลง นั่ง นานๆมันจะได้เปื่อย
เบาแก๊สสักนิดนึง
มันอยู่
เคี่ยวสักพักให้น้ำมันออกกันนะ
ใช่ หัวปลามันจะได้ออกฤทธิ์ ลองชิม
ยายบอกชิมหน่อยดิเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างคุณยาย
มันต้องใส่น้ำปลาหน่อย
ใส่น้ำปลาหน่อย
ต้องปรุงรสชาติ ของมันแห้งมันก็เหมือนปลาแห้ง
เรามีปลาแห้งเราก็ต้มได้อย่างเงี้ยนะ ต้มใหญ่
ใส่ผักชีเออ
ผักชี ให้ดูน่ากินหน่อยนะ
อืม
ยายชิมครั้งที่สามนี่ผ่านแน่
หรือเมียที่ไหนเอาเงินให้แต่ไปดู
เสร็จแล้วนะครับ ต้มยำหัวปลาช่อนใบมะขามอ่อนครับ น่ากินไหมครับ